Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีกุมและลัคนาราศีกุมด้วยนะคะ ประจำช่วงเดือนตุลาคม วันนี้จะกลับมาพบการทำนายดวงความรักนะคะ คนโสด คนมีคู่ คนที่มีความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมนะคะ มาดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าพลังงานของคุณนะคะ ขอดูพลังงานหลักพลังงานรวมของชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมประจำช่วงเดือนตุลาคมก่อนละกันเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สเตรนมาเลย ชาวราศีกุม ช่วงนี้จะเหนื่อยๆนิดนึงนะคะ ใช้ความอดทนสูงมากกว่าปกติที่ผ่านมานะคะ มีเรื่องให้เราต้องได้จัดการ มีเรื่องให้เราต้องได้ควบคุม อาจจะใช้ความทุ่มเทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแรงกายแรงใจมากกว่าปกติเนาะ มีหลายเรื่องให้เราต้องจัดการนะคะ จัดการคนรัก จัดการครอบครัว จัดการตัวเอง จัดการการงานนะ หลายสิ่งอย่างเข้ามาพร้อมกันเลยซะทีเดียวนะคะ เอ่อ ต้องระมัดระวังนิดนึงละกันเนาะ แต่โดยรวมเนี่ย ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมนะคะ ทุกๆท่าน คุณสามารถที่จะรับมืออยู่นะคะ แต่ยังไงก็อยากให้ระมัดระวังในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารนะคะ การตกลงเนื่องจากช่วงนี้เนี่ย สองดาบมันบ่งบอกว่าการพูดคุยการเจรจาอาจจะมีการต่อรองหรือว่าการถกเถียงกันที่มันกลายเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ให้คุณต้องได้รับมือหรืออะไรที่คุณพูดไปเนี่ย คนรักก็มักจะไม่เข้าใจนะคะ กลายเป็นว่าเหวี่ยงใส่กันนะ หรือว่าทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ มีเรื่องให้ได้งอนกัน มีเรื่องให้ได้น้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นนะคะ สามเหรียญนะคะ บ่งบอกว่าชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมประจำช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ย ในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการสื่อสารอยากให้ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมนั้นนะคะ ได้ตัดสินใจให้ช้าลงเนาะ หรือว่าพยายามระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของการจัดการความรู้สึกคนอื่นด้วยละกันเนาะ อืม ราชินีดาบนะคะ มีเรื่องให้คุณต้องได้ควบคุม มีเรื่องให้คุณต้องได้จัดการ มีเรื่องให้คุณต้องได้สะสางนะคะ ราชินีไม้เท้าความรับผิดชอบก็มากขึ้นกว่าปกติที่ผ่านๆมาด้วยนะคนรอบข้างนะคะ คนรักผู้หลักผู้ใหญ่หน้าที่การงานเนี่ย คิดว่าชาวราศีกุมสามารถที่จะรับมือได้นะ โดย High Priestess ยังบ่งบอกว่าตอนนี้ตัวคุณเองอารมณ์แปรปรวนบ่อยนิดนึงนะคะ อารมณ์ปากกับใจไม่ค่อยตรงกันเนาะ บางทีเนี่ย ความรู้สึกที่เราคิดกับสิ่งที่เรากระทำมันมีความสวนทางกันนะคะ บางทีเราเองก็จะหงุดหงิดง่ายในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ หงุดหงิดใจ ง่ายน้อยใจนะคะแล้วก็อาจจะมีบ้างเนาะเหวี่ยงวีนไปโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะคะใจตอนนี้มันมีอารมณ์แปรปรวนมันมีความฟุ้งซ่านนะคะอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลทุกอย่างอาจจะเป็นเพราะช่วงเวลาที่ผ่านมาพอเรายอมมาเยอะๆนะคะอะไรก็ได้มาเยอะๆจนมาถึงช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะยอมอะไรได้แล้วนะคะช่วงชาวธาตุลมด้วยเนาะราศีตุลนะคะหรือ ช่วงเอ่อโทษทีค่ะเดือนตุลาคมกับช่วงชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมเนี่ยมันเป็นชาวธาตุลมเหมือนกันช่วงนี้อารมณ์จะหงุดหงิดง่ายนะคะฉุนเฉียวง่ายนิดนึงเหวี่ยงง่ายนิดนึงหรือว่าอารมณ์แปรปรวนถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคเราก็จะพูดนะคะตรงไปตรงมาชัดเจนเลยบางทีเนี่ยเราอาจจะเผลอพูดในคำพูดที่มันรุนแรงไปกระทบกระเทือนหัวใจคนอื่นนะคะหรือว่ากระทบกระเทือนความรู้สึกคนอื่นและอาจจะกลายเป็นเดี๋ยวจะมีปัญหานะคะจากเรื่องเล็กกลายเป็นปัญหาบานปลายยังไงก็อยากให้ระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะคะสามถ้วยแล้วก็ขอตำแหน่งสรุปนะคะ อืมอัศวินเหรียญทุกอย่างก็ยังอยู่ในจุดที่ดีนะยังไม่ต้องกังวลนะคะโดดเด่นมากที่สุดเลยก็คือในเรื่องของการเงินนะคะการเงินโดดเด่นมากนะช่วงนี้เราเองก็อาจจะไปโฟกัสการงานการเงินนะคะตั้งใจในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆเรียนรู้หาสิ่งใหม่ๆทำนะคะเพื่อเป็นการ ปูพื้นฐานให้กับตัวเองหลายๆคนอยากต่อยอดอยากสานต่อในการทำธุรกิจทำกิจการหาอะไรเสริมทำนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยละกันเนาะ อ่ะมาดูความรักของคนโสดกันบ้างนะคะพลังงานหลักก็ไปกันแล้วนะความรักคนโสดนะคะของชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมประจำช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ หกไม้เท้านะคะกำลังจะมีคนเข้ามานะชาวราศีกุมอาจจะเป็นคนที่มาจากทางสายงานหรือว่าคนที่เคยจีบคุณมาก่อนคนที่พยายามเข้าหา คนที่พยายามเหมือนกับว่าต้องการที่จะเรียนรู้นะคะพยายามรุกพยายามบุกคุณมาโดยตลอดเลยเพราะฉะนั้น อยากจะบอกว่าชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะคนโสดจะเป็นช่วงเวลาที่มีคนแอบรักแอบชอบแอบรู้สึกดีนะหรือนะคะเหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ถ้าเนี่ยเจ็ดดาบเห็นไหมมันเป็นการแอบซ่อนความรู้สึกการแอบรู้สึกนะคะแต่ว่าคนที่เราไปแอบรักแอบชอบเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ใกล้ชิดหรือว่าคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันคนที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าหากันได้แบบเต็มตัวเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะคะแอบรักแอบชอบแอบรู้สึกดีกับใครในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่จะมีจังหวะดีๆนะคะให้คุณเนี่ยได้เปิดเผยความในใจนะคะได้บอกความรู้สึกกับคนที่เรากำลังแอบชอบนะอ่า สี่ไม้เท้านะคะ บ่งบอกถึงความมั่นคง การวางใจได้ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ สำหรับใครโสดแต่มีคนแอบรักแอบชอบเนี่ย มีคนที่คุณแอบรู้สึกดีจากเดิมนะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ไม่กล้าที่จะบอกความในใจ พยายามที่จะนิ่งเก็บความรู้สึกมาโดยตลอดในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยอาจจะเป็นด้วยเดือนนะคะ ตุลาคมหรืออีกสองเดือนส่งท้ายก็จะกลายเป็นหมดปีแล้ว มันอาจจะทำให้คุณเองเนี่ยมีความฮึกเหิม ที่อยากจะบอกความรู้สึกดีๆกับใครบางคนก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ รวมไปถึงใครที่แอบชอบคุณใครที่เคยรู้สึกดีกับคุณนะ ก็กำลังจะได้มาบอกความรู้สึกดีๆนะ มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ มีโอกาสที่จะได้เปิดใจในการเรียนรู้กับใครบางคนแต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่ถูกสเปคนะคะ ไม่ได้เป็นคนที่ถูกใจสักเท่าไหร่ มาดูนิดนึงนะว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะคะ สิบเหรียญอาจจะเป็นคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันกับคุณนะคะ ญาติผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ ครอบครัว เรารู้จักกันนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง คนที่เรานับถือกันเป็นพี่เป็นน้องเนี่ย ได้แนะนำให้คุณรู้จักนะคะ อ่า คนใกล้ตัวเนี่ย หนึ่งดาบนะคะ แล้วคนคนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่เคยผ่านความผิดหวังมาก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันนะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายคนที่เคยอกหักกับความรัก เพิ่งจบกับความสัมพันธ์นะคะ อยู่ในช่วงระหองระแหง อยู่ในช่วงของใจแข็งอยู่ ก็กำลังจะมาเปิดใจให้กับชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมแล้วนะคะ The High Priestess นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เกิดในชาวธาตุน้ำ ชาวกรกฎ ชาวพิจิก ชาวราศีมีน คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ หรือว่าคนที่เกิดในช่วงเวลากลางคืน หรือบุคลิกลักษณะของคนที่จะเข้ามาเนี่ย ถ้าผู้หญิงนะคะ ที่เข้ามาฟังในคลิปวิดีโอนี้ คุณก็จะได้ชายหนุ่มที่มีความอบอุ่น มีความละเมียดละไมกับทุกๆอย่างนะคะ มีความเป็นหญิงสูง มีหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ มีเสน่ห์คนหลงไหลนะคะ แววตาเนี่ยเป็นจุดที่ดึงดูดมากที่สุด แต่มีความซับซ้อน เป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ บุคลิกรูปร่างภายนอกเนี่ย คุณจะดูได้จากความมีรสนิยมนะคะ การแต่งกายเนี่ยจะดีจะเพอร์เฟกต์มากนะ ส่วนคุณผู้ชายที่เข้ามาฟังในคลิปวิดีโอนี้ คุณก็จะมีหญิงสาวที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะ มีเสน่ห์ ดูแล้วน่าดึงดูดนะคะ มีแรงดึงดูด อาจจะในเรื่องของการแต่งกายน้ำหอมนะคะ รูปร่างหน้าตาต่างๆ พอคุณเห็นแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่ามีพลังอะไรบางอย่างที่มันดึงดูดให้เราเนี่ยอยากจะเข้าไปจีบเขา เหมือนกับว่าตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบเลยก็ว่าได้นะคะ ใจแข็งมานานนะ หนักแน่นกับหัวใจมานาน มีปัญหากับการเริ่มต้นตุลาคมนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังจะได้เปิดใจให้กับคนใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะบอกตรงๆว่ายังไม่ได้ตรงสเปคคุณสักเท่าไหร่นะ ชาวราศีกุมและคณาราศีกุม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาในการลองเรียนรู้ในการลองปรับตัวศึกษากันไปก่อนละกันนะคะ มันอ่า จะไปในทิศทางที่ justice นะคะ ก็จะได้เรียนรู้นะ ลองผิดลองถูกกันไป ในช่วงตุลาคมนี้ก็จะมีความเป็นเพื่อนนะคะ อาจจะมีโอกาสได้ออกเดทนะ ไพ่สามใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงการได้ทดลองในการเรียนรู้ การทดลองคุยนะคะ การปรับตัวมันก็จะยังมีความกล้าๆกลัวๆอยู่ หรือมันอาจจะยังมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่เราเองรู้สึกว่าอ่า Temperance เนาะ ยังต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ ใจเรายังรู้สึกว่าเขาเองก็ยังไม่ได้ตรงสเปคเราในทุกๆเรื่องนะคะ มันยังมีอะไรบางอย่างที่เราสองคนก็ยังเข้ากันไม่ได้นะคะ อีกฝ่ายอาจจะมีอีโก้ มีความสุดโต่ง ทัศนคติเราสองคนมีความตรงกันข้ามกัน ความชอบนะคะ ไลฟ์สไตล์ หรือว่ารสนิยมมันแตกต่างกันนะ เขาอาจจะมีความไฮโซกับคุณมากเลยนะคะ หรือก็อาจจะเป็นในสิ่งที่เขาชอบ อันนี้เราไม่ว่ากันเนาะ แต่เราเป็นคนง่ายๆ สบายๆ กินอะไรก็ได้นะคะ มันก็อาจจะยังต้องใช้เวลาตรงนี้ค่ะในการปรับตัว เพราะฉะนั้นคนโสดยังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้นะคะ มีคนเข้ามาให้คุณได้พิจารณา แต่ความสัมพันธ์ก็อาจจะยังไม่ได้คืบหน้าไปมากกว่านี้เท่าไหร่ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ มาดูสำหรับคนที่มีคนรักกันบ้างดีกว่าว่า ตอนนี้นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สี่ไม้เท้านะ ความรักความสัมพันธ์มีความมั่นคงสูงมาก ช่วงนี้จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ได้อยู่กันเป็นครอบครัว ใครที่อยู่ไกลกันนะคะ ก็จะมีเวลาให้กันมากขึ้น หรืออาจจะมีโอกาสในการนัดเจอกัน มีโอกาสในการพูดคุยกันนะคะ ปรึกษากัน ใครที่ยังไม่ได้ผ่านการแต่งงาน ยังไม่ได้มีครอบครัว มีลูก มีบุตร มีบริวาร ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะมีโอกาส มีจังหวะดีๆที่คุณกับคนรักของคุณเนี่ยจะได้พูดคุยกันนะคะ จะได้ปรึกษากันในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ อาจจะมีการวางแผน การมีลูกมีบุตรมีบริวาร การแต่งงาน การมีทรัพย์สิน การเก็บเงินเก็บทองนะคะ หรือมีเป้าหมายในชีวิตที่เราสองคนจะทำเพื่อกันและกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงตุลาคมนี้เนี่ย ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงเนาะ แล้วก็ จะมี การได้เข้าหากันมากขึ้น มีตรงไหนที่ไม่เข้าใจกัน เราจะได้ปรับความเข้าใจกันมากขึ้น คนรักเริ่มมีเวลาให้กับคุณมากกว่าที่ผ่านมาแล้วนะคะ อาจจะกลับมาเป็นคนดีสำหรับคุณอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเหมือนกับวันแรกที่เราจีบกันเลยนะคะ เริ่มเสมอต้นเสมอปลายจนบางทีเราเองก็อาจจะมีความรู้สึกกังวลใจว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไป หรือมีอะไรที่ทำผิดพลาดกับคุณหรือเปล่านะคะ ทำความดีเพื่อกลบเกลื่อนอะไรไหม แต่ต้องบอกอะค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยความรักดีนะ สำหรับคนมีคู่มีเวลาที่จะได้ใช้ร่วมกันมากขึ้น ได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น ใครที่คุยกันในระยะทางไกลนะคะ มีโอกาสที่จะได้นัดเดทกัน ได้ออกไปเจอกันนะคะ ได้ไปเที่ยวทำกิจกรรมร่วมกัน มีเวลาให้กันมากขึ้น ให้ความสำคัญกันมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พูดคุยความสัมพันธ์ให้มันอยู่ในจุดที่มันมีความมั่นคงมากกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านๆมา ที่ผ่านมาความรักของคุณอาจจะไม่ค่อยได้มีความหวือหวาเท่าไหร่เนาะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ อัศวินถ้วยก็ต่างคนต่างมีพื้นที่ส่วนตัวจนบางทีเนี่ย ราชินีดาบคุณเริ่มเย็นชากับความรักแล้ว คุณไม่กล้าคาดหวัง แต่พอมาในช่วงเดือนตุลาคมเห็นไหม คุณรู้สึกว่าเราจะไม่สามารถเย็นชากับหลายๆอย่างแบบนี้ได้อีกต่อไปนะคะ เราจะต้องพยายามทำอะไรบางอย่าง ผลักดันความสัมพันธ์นะคะ กระตือรือร้น คือเขาจะมานิ่งแบบนี้อย่างเดียวเลยก็ไม่ได้ เพราะมันก็ทำให้คุณเองรู้สึกว่าความรักนี้มันจะไม่มีอนาคตหรือเปล่า มันจะไปกันรอดไหมนะคะ เรากำลังตกหลุมรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า พอเรากังวลมากๆ เราจะกลายเป็นอารมณ์ฟุ้งซ่านนะคะ แปรปรวน เริ่มไร้หัวใจกับความรักและก็จะเริ่มกลับมาเคารพการตัดสินใจของตัวเอง เริ่มคิดนะว่าเขาอาจจะรักคุณไม่มากพอไหม ในช่วงตุลาคมนี้คุณอาจจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เนาะ เราอาจจะมีการได้พูดได้คุย คุณก็จะเห็นถึงความกระตือรือร้นนะคะของคนรัก ที่เขาจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความมั่นคงนะคะ มันไปในทิศทางที่ดี อ่ะ มาดูกันต่อไปสำหรับนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ใครตกอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้าง สี่ถ้วยนะ หลายๆท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ The Moon หรือว่าคนที่เกิดในช่วงเวลากลางคืน คนที่เกิดในเช้าวันจันทร์ คนที่เขาเนี่ยไม่ได้มีความชัดเจนอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะคะ เราอาจจะพูดคุยกันในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่มันก็คลุมเครือมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วด้วยหรือเปล่านะ ในช่วงตุลาคมนี้เนี่ย The Moon มันบ่งบอกว่าความรักความสัมพันธ์ยังมีความ เอ่อ ยังมีความ ไม่ค่อยที่จะนิ่งเท่าไหร่นะคะ ยังต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างกล้าๆกลัวๆกับการที่จะชัดเจนเนาะ ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็อาจจะมีนิ่งๆไปบ้างนะคะ หลายๆท่านก็ อืม The Fool นะ หรือคนที่คุณกำลังไปคุยด้วยอยู่ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ ยังไม่ได้พร้อมที่จะยึดติด ยังรู้สึกกับการที่มีอิสระแบบนี้อยู่ในความสัมพันธ์ ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่มันหวือหวา ยังไม่ได้อยากที่จะชัดเจน ยังรู้สึกมีความสุขกับการเป็นอิสระ คุยกันไปเรื่อยๆ ดูๆกันไปก่อนนะคะ เรายังรู้สึกว่าเราก็ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับเขา หรือชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมเองเนี่ย คุณอาจจะกำลังมีคนอื่นที่เข้ามาด้วยไหมนะคะ น่าจะเป็นช่วงที่เนื้อหอมนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ยังคงจะนิ่งๆอยู่นะคะ ยังมีเรื่องให้เราต้องเรียนรู้นะ ยังมีเรื่องให้คุณต้องได้ศึกษากันมากกว่านี้ มันอาจจะมีนิ่งเงียบหายไปบ้างจนบางทีเนี่ยเด็กดาบนะคะ เราก็จะมีความกังวลว่า เอ๊ะ เขามีใครหรือเปล่านะคะ เขามีใครอยู่ในความสัมพันธ์ไหม มีตัวเลือกหรือเปล่า ดูเหมือนกับว่าเอ่อ เราเป็นฝ่ายเดียวหรือเปล่าที่พยายามผลักดันความสัมพันธ์ พยายามทำให้ความสัมพันธ์มันคืบหน้า พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เริ่มต้นในการบทสนทนาก่อนในทุกๆอย่าง บางทีเนี่ยเราเองก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยๆเบื่อๆ ช่วงนี้ก็จะเริ่มห่างๆกันนิดนึงนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยอาจจะยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน ในช่วงตุลาคมนี้เนี่ยชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคุณมันจะนิ่งๆนิดนึงนะคะ มีในเรื่องของการสับราง ระหว่างทางนี้นะคะ ถ้าคุณเพิ่งเริ่มต้นในการคุยกัน อาจจะต้องแอบไปส่องไปเรียนรู้ศึกษานิดนึงแล้วกันเนาะว่า เออ ที่เขาไม่ชัดเจนสักทีเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ มีใครอยู่หรือเปล่า หรือยังมีความคลุมเครือ มีความวุ่นวายที่ตัวเขาเองต้องจัดการกับปัญหารักครั้งเก่าไหม สถานการณ์อาจจะเป็นคุณก็ได้ ตรงนี้ก็ต้องไปดูนะคะ เพิ่มเติมเนาะโอเคค่ะ สำหรับวันนี้ยังไงต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบในการอ่านไพ่นะคะ ถ้าชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย สวัสดีค่ะ